หนาจริง หนักจริง มาดูชุดเกราะฝรั่งกันบ้าง สวยงามที่สุดเลย
โอ้โหพี่โอ๊คเจ็บนะเนี่ย
<laughs> ครับ
เจ็บนะครับหนาจริงเหล็กจริง
อ่า หนาจริงฮะอันนี้ก็ยุคนี้ก็ประมาณเกือบสองร้อยปีแล้วนะเอ้ยหรือสองร้อยกว่าก็ประมาณนั้นครับ
ของที่ไหน เหรอครับ ของประเทศอะไรครับ
ของฝรั่งเศสครับของฝรั่งเศสก็เอ่อยุคที่ทำเลยจริงๆเนี่ยคือปลายเอ่อจักรพรรดินโปเลียน
โอ้ ครับ
นะฮะก็เขาบอกว่าชุดเกราะชุดเนี้ยเริ่มทำตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
โอ้โห
นะฮะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ก็ตอนนี้ก็น่าจะสองร้อยกว่าปีนิดๆแต่
ครับ
แต่เขาใช้มาต่อเนื่องจนถึงพระเจ้านโปเลียนที่สามของฝรั่งเศส
ครับ อืม
นะครับซึ่งได้ตอนนั้นได้เข้าร่วมสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันด้วย
ครับ
นะครับอ่ะ
โอ้ยเพื่อนๆ ผมว่าความหนาเนี่ยสามารถกันกระสุนปืนเล็กๆแบบจุดสองสองได้เลยนะครับเพราะว่าหนา
อืม ครับอ่าแต่ถ้าปืนใหญ่ก็ไม่แน่นะ <laughs> ครับ
ครับว่าน่าจะอัดเข้าไป โอ้หนักมาก
อ่าใช่
แล้วก็ทำให้ ผมมีความรู้เพิ่มก็คือเอาจริงๆนึกมาตลอดว่าฝรั่งตัวใหญ่อันนี้หุ่นก็ตัวไม่ใหญ่นี่ครับ
ครับอ่า ครับตัวเล็กครับผมยังใส่ไม่ได้เลยครับแล้วแล้วจากประสบการณ์เนี่ยคือผมก็เจอชุดเกราะมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะซึ่ง คนสมัยก่อนเนี่ยตัวเล็กไม่ได้ตัวใหญ่อย่างที่พวกเราคิดกัน
ครับผม
นะครับอาจจะมีคนตัวใหญ่บ้างเขาให้ไปอยู่แถวหน้า
แสดงว่าพี่เคยพยายามจะมาใส่เองใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะหลายอย่างเลยทั้งทั้งชุดเกราะซามูไรด้วยใส่ไม่ได้สักอย่าง
<laughs>
<laughs> ครับ
เอาว่าของของเก่านี่คือแบบพี่โอ๊คจะพยายามใส่เองหลายๆอันนะครับ
ครับ
และดาบนี่มาพร้อมกันเลยไหมครับ
คือจริงๆไม่ได้มาพร้อมกันครับผมได้ตัวเกราะกับหมวกที่มาพร้อมกันใช่ไหมฮะ
เสื้อข้างใน
เอ่อดาบเนี่ยยุคเดียวกัน
ครับ
นะฮะยุคเดียวกันแต่ได้มาอีกที่หนึ่งแล้วก็เสื้อเนี่ยก็เป็นยุคเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วสมัยพระเจ้านโปเลียนที่สามของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ ครับ อืมอันนี้
กระดุมยังเป็นเงินอยู่เลยนะเนี่ย
นี
กระดุมนี่เห็นไหมมีตราด้วย
่ โก้เชียว
ครับ
แหม
สมัยก่อนนี่นะฮะคนมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ใช้กระดุมเงินบ้างกระดุมงาบ้าง
ครับ
ถ้าสูงหน่อยก็เป็นกระดุมทองเลย
ครับเพื่อนๆครับคงสงสัยกันว่าเขาใส่หมวกกันแบบนี้จริงๆหรือเปล่าใช่ครับแต่ว่าข้างในจะมีอะไรรองไหมครับพี่โอ๊ค
เดี๋ยวลองดูครับ
เขาใส่แบบนี้น่าจะเจ็บหัวน่าดู
คือ นี่ฮะก็คือจริงๆคงคงมีตัวหนุน เยอะฮะคงพังไปหมดแล้วเนี่ยก็เหลือเศษผ้าอยู่บ้างตรงนี้
อ๋อก็มีตัวหนุน
นะฮะอันนี้เราจะเห็นเลยว่าเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา นะสองร้อยปีละ
อืม
นะครับ
ใส่ได้ไหมครับพี่โอ๊ค
ใส่ไม่ได้ครับเคยเอามาใส่แล้ว ติดตรงหน้าผากพอดีเลย
<laughs>
<laughs> ขนาดผมก็ศีรษะก็ไม่ได้ใหญ่นะ <laughs> ครับ
เอ้านี่อะไรเนี่ย
อ่าอันนี้ต้องติดตามตอนต่อไปมา
แล้วครับ ติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับ
คลิปนี้ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนไม่รู้เขาใส่เดินทางไปรบได้ยังไง ระยะทางตั้งหลายร้อยกิโล เพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างล่ะครับ